หมาอยากเป็นพี่เลี้ยงอ่ะเดี๋ยวทุกคนคะสวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเล่นเกม
Roblox นะครับ
ด่านเลี้ยงเด็กน้อยกันเดี๋ยว ทุกคนถามว่าพี่อุ่นไปไหนอ่ะพี่อุ่นไปไหนเดี๋ยวพี่ไปแต่งตัวก่อนนะ
วันนี้มาขึ้นรถรอก่อนขับรถเล่น
ขับรถเล่นแล้วใครมากับป๋าล่ะ
ไม่รู้สิ คนอื่นน่ะ
ป๋าช่วยด้วย
เอาเขาอุ้มแล้ว
ป๋าปล่อยเลย
ลงยังไงอ่ะ
อย่างนี้กระโดดลง
เฮ้ยโดดลงก่อน
ป๋าช่วยอุ่นก่อนอุ่นอยู่นี่
เฮ้ยไออุ่นตัวใหญ่จัง
อุ่นเป็นพี่ วันนี้ทุกคนวันนี้เราจะมาทำ คลิปวอล์กเลี้ยงเราจะมาทำคลิป เล่นเกมเลี้ยงเด็กหนึ่งวัน เราก็จะพาปากกอไปเราก็ จริงๆทุกคนถามว่าพี่อุ่นพามาทำไมอ่ะไปทำ quest ก่อนไปทำ quest ก่อน เราก็จะมาเป็นดาราก่อนใช่ไหมปากกอ
ต้องทำยังไงอ่ะ
ไม่อุ่นจะไปแต่งตัวก่อนไปแต่งตัวก่อนนะ ไปแต่งตัวก่อน
แต่งตัวให้เด็กได้ไหม
ได้เด็กเข้ามาได้แต่อุ่นขอแต่งตัวก่อน เด็กสามารถเข้ามาได้นะคะทุกคนตรงนี้ทุกคน ตรงนี้น้อง
ก็มีชุดให้ซื้อด้วย
อะไรป๋าอย่าซื้อป๋าอย่าซื้อเดี๋ยวเสียเรายังไม่ได้เงินเลยเรายังไม่ได้เงินข้างบนที่เราดูแลเด็กเลย ป๋ารอด้วยเด็ก
อันนี้คืออะไรทรงผม ทำสีผม
คุณทำทรงผมอยู่
สีแดงไปเลย
อ้าวทำไม ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วนะนอกจากสีแดง ยอมผม สีนี่แหละ ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปแต่งตัวกันก่อนเลย
แต่งตัวเสร็จยัง
เสร็จแล้ว แล้วน้องหิวนมปะเนี่ย
ยังไม่หิว
แล้วจะไปไหนเนี่ย แล้วป๋าจะไปไหนเนี่ย
ไปประกวด
ยัง นะ ปิ้ว เดี๋ยวอุ่นจะทำแบบนี้ น้องปล่อยป๋าลงก่อน เดี๋ยวป๋าหิวนมแล้วป๋าขึ้นมอเตอร์ไซค์อุ่นมาเลย กดเลย กลับแล้ว
รถอะไรมาขวางอ่ะ แล้วกลับมาเมืองใช่ไหม
ใช่ ปล่อยลงไปก่อน จะหาวิธีลงรถยังไงเนี่ย ถือนมมะเนี่ย
หิวนมแล้ว
ไปชงเองได้มะ
เด็กโตชงได้ไหม
ได้ หิวนมหิวข้าวอีก อันนี้หิวข้าวหรือหิวนมเนี่ยเอาดีๆ
หิวข้าว
ทำข้าวแล้วอร่อยไหม
อร่อยมาก
โอ้ ไปกินเดี๋ยวนี้เลย
อุ้ย <laughs> อะไรอะ เพื่อน ไปอาบน้ำเลยเปื้อนหมดแล้วเนี่ย
ขี้ก่อน โอ้ยเหม็น
ทุกคนช่วยกด
ใส่แพมเพิร์ส
ติดตามช่องให้ด้วยใช่ไหม
ใช่
ช่องชื่อว่าอะไร
น้อง Aiaoon นะน้อง Aiaoon channel เรียนเสร็จยังเนี่ย กี้เสร็จยังเนี่ยอ่ะเอายังไม่เสร็จอีก โอ้งานหนู
จะชู้
ตาเล่นตีชูเลย ตีชู ไป ล้างมือด้วย
ทำไงทำไงสบู่สบู่
ล้างน้ำยังอาบน้ำยังโอเค อันนี้หิวนมแล้วไง ฮะ
ยังไม่หิวเราจะกินข้าวไปแล้ว
ทำไมหน้าตาเป็นอย่างนั้นน่ะ ไปกินนมเดี๋ยวนี้เลย ไป โอ้ แบบนี้มีคนท้องด้วย
ไปพาไป
เดี๋ยวกินนมเลย เจมจำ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 ขวดนมทำไมเฮ้ยป๋าไม่ยอมเรียกขวดนมอ่ะ
เอ้าทำไงอ่ะ
ก็ทีแรกลืมเลือกขวดนมให้ป๋าจุกนมก็ยังไม่ได้เลือกเลย
อีกทีนึง อ้าวแคนเซิลทำไมล่ะ
เดี๋ยวเสร็จ แต่เดี๋ยวทำให้ใหม่
ชงใหม่เร็วๆเลย
น้องประกอบ เขย่าเขย่ากิน
โอเค
เขย่าเขย่าเขย่ากิน
กินเรียบร้อยแล้ว
กินเสร็จก็เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวพี่จะสอนวิธีเลือกจุกนมนะคะเราเข้าไปที่มีเนี่ย จุกนมแล้วเราก็ไปเลือกขวดนมก่อนเลย ขวดนมก็ของประกอบก็จะเป็นลายซูเปอร์แมนนะคะตัวนี้เลย จุกนมโตแล้วอ่ะโตแล้วใช้ไม่ได้ เป็นไรเนี่ย ฮะเป็นไร เป็นไร หวัดเหรอ
พาไปแปรงฟันด้วย
เอาไปแปรงฟัน ทุกคนใครชอบดูช่องบิงบายยูทูบยกมือใช่ไหม ใช่ไหมป๊า
ใช่
ถ้าทุกคนชอบดูช่องบิงบายยูทูบเหมือนเราเลยเราชอบดูด้วย เป็นหวัดปะเนี่ย
แล้วมันเป็นรูปทิ้งขยะตรงนี้คืออะไรรูปที่เป็นทิ้งขยะ
อะไรนะ
รูปตรงเนี้ยทิ้งขยะที่หน้าบึ้งตรงทิ้งขยะเนี่ย
อ๋อ มันเป็น quest อะว่าผู้ใหญ่ดูแลเราถึงไหนแล้วก็มานั่งรถเข็นก็เลยมานั่งเลย นั่งมานั่งมานั่งทำให้แล้ว เอา ไม่ให้นั่งหรอกอุ่นอุ่นล้อเล่น อุ้มหมายังไงอะ อุ้มหมายังไง
จะอุ้มไปไหนกัน
ไม่ได้แล้วแม่ค่อยนี่เล่น
วันนี้แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวต้องไปที่อื่นต่อ
ยา ก็รอเลย เธอพูดแล้วแม่ก็กำลังแค่ขี้แม่กำลังเอามือไป ใส่แบบ กระเป๋ากางเกงเทๆแล้วป๋าจะไปไหนตอนเนี้ย อุ้มเลย ไปไหน ไปไหน ไปไหน
ไปดิครับไป เดินไป
ไปไหนก็ได้ ไปไหนก็ได้เหรอ ไปซื้อติมไหม ไปซื้อติมไหม
ไป เดี๋ยวซื้อไอติมเสร็จแล้วเราก็จะ พักกันแล้วนะ
ไป
กินไอติมก่อน
เอาเมื่อกี้เขาเอาม้ามาจากไหนอะ คนเมื่อกี้อะ ไปแล้ว ที่เลี้ยงน้ำอยู่ที่เลี้ยงม้าอยู่ไหนอะทุกคน ใครรู้บอกด้วยนะ ทุกคนเราสามารถเอารถมดหมามาจากไหนอะที่เพื่อนเมื่อกี้เขาเอา จากไหน
ไม่ไปกินไอติมแล้วเหรอพามาขี่ม้าแทนเหรอ
ใช่
แต่นี่เป็นม้ายูนิคอร์น
ใช่เป็นม้าอยู่ในคอนพา เราก็พาขี่ม้าแป๊บเดียว
ไปพาไปนอนแล้วมืดแล้วอ่ะง่วงนอนแล้ว
ไม่สร้างบ้านให้หรอก ไอเด็กน้อย
เร็ว
ไอเด็กน้อยง่วงนอนเหรอ
พาไปนอนเร็วๆ
ไอเด็กน้อยง่วงนอนโอเคทุกคนวันนี้เราจะพาน้องไปนอนก่อน ก่อนที่พวกเราจะลากัน เราขอเอาเด็กน้อยไปนอนก่อนนะคะทุกคน ตอนนี้เด็กน้อยง่วงนอนแล้ว
ทางเข้าทางขึ้นโอ้โหบ้านเป็นสีขาว
ป้าง่วงนอน
ไปวันนี้เราก็จะนอนกันก่อนนะ
ป้านอน ผ้าสีฟ้าหรือผ้าสีอะไร ฟ้านะ โยกเยกเอ่ย
เอานอนไปที่นอนสิ
โยกเยกก่อน โยกเยก โยกเยกเลย
โอเค
โอเคแล้วก็ให้ประกอบนอนเสร็จแล้ว
บ๊ายบาย
ยัง ไม่ให้ประกอบนอนเสร็จแล้วแล้วเราก็ไปนอนแล้วบ๊ายบายค่ะทุกคน
อย่าลื
ฮะ
มกด
ไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะที่ช่องเราอ่ะไม่ได้อัดคลิปเพราะช่องเราอะไรนะ
Aiaoon
ช่อง Aiaoon channel ไม่ได้อัดคลิปเพราะอะไรนะ
โอ้เดี๋ยวเราจะไปข้างนอกกันแล้วบ๊ายบาย